จูหมาม้ารังนกขนมหวานสไตล์จีนที่มีงบหลักร้อยก็กินได้นี้นะคะ
อัน
เป็นร้านรังนกเก่าแก่จากเยาวราชแต่ตอนนี้มาเปิดแล้วที่บรรทัดทองร้านนะคะจะตกแต่งสไตล์จีนค่ะบรรยากาศดีแอร์เย็นฉ่ำเวอร์ดีๆทุกคนกว่าจะได้กินรังนกหนึ่งถ้วยอะแกวิธีการในการทำคือมันต้องพิถีพิถันขนาดไหนคีบรังนกทีละเส้นเอาเศษผงออกแล้วก็ต้องมาลวกน้ำร้อนแบบนี้อีกนะทุกคนบอกเลยว่าร้านจูหมามานะคะเขาทำสะอาดมากเพราะว่ากว่าจะได้กินเนี่ยลวกไปหลายรอบเลยจ้า
ภายใน เอา คอย ต้อง และนี่
ก็คือเมนูที่พี่จี้สั่งไปนะคะ จะบอกเลยว่าน่ากินทุกเมนูเลยอะเมนูนี้นะคะจะเป็นรังนกขาวเศษค่ะพี่จี้สั่งไปเป็นแบบร้อนนะคะ
เม
ทุกคนรสชาติหวานน้อยอร่อยมากมานะคะ
ต่อ
จะเป็นเมนูรังนกแดงค่ะ เมนูนี้จะแตกต่างจากรังนกเศษนะ เพราะว่าอันนี้มันจะมีความเป็นเส้นมากขึ้นมีความได้เคี้ยวมากขึ้นท็อปปิ้งมาใส่รวมกันกับตัวรังนกแดงนะคือจะบอกว่ามันฟินมากแกคือแบบมันอร่อยแล้วก็หวานกำลังดีเลยอะมานะคะ
ยิ่งเอา ต่อ
จะเป็นทับทิมกรอบนมสดค่ะ ตัวนี้เขาทำมาแบบเด้งๆเลยนะทุกคนตอนกัดเข้าไปจะบอกว่ามันเด้งสู้ฟันมากมานะคะ
ต่อ
จะเป็นรังนกพรีเมียมผลไม้ค่ะ อันนี้จะบอกว่าพี่จี้เลือกเป็นมะพร้าวนะทุกคนรังนกเข้าไปกับตัวน้ำมะพร้าวเข้ากันมากค่ะทุกคนแล้วบอกได้เลยว่าเต็มสิบไม่หักปิดท้ายกันด้วยเมนูเต้าทึงค่ะ
ยิ่งกิน และ
จะบอกว่าพี่จี้สั่งมาเป็นตัวเต้าทึงเย็นนะทุกคนจะบอกว่าให้เครื่องเยอะมากกินคู่กับน้ำลำไยสุดของทางร้านนะคะ
และยิ่ง
บอกได้เลยว่าร้านนี้เขาทำถึงได้เลยว่าใครยังไม่ลองรีบไปลองกันเลยนะจ๊ะกับร้านจูหมาม้าบรรทัดทอง
บอก